สวัสดีครับ กลับมาเจอกับช่อง TaRo นะครับ แล้วก็การแกะของเล่นของสะสมจาก tamagotchi กันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ รบกวนเพื่อนๆฝากกดติดตาม Subscribe ช่อง TaRo เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยนะ อย่าลืมกดที่เครื่องหมายกระดิ่งนะครับ เวลาลงคลิป Unbox ของใหม่ๆนะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนเสมอนั่นเองครับ ขอบพระคุณล่วงหน้านะครับผม วันนี้ฮะ หลังจากที่เราแกะ tamagotchi กันมาเยอะแล้วจากการโคลาโบกับการ์ตูนต่างๆ หรือว่าภาพยนตร์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างตัวนี้เอ่อเกมโปเกมอนนะครับภาพยนตร์ Jurassic World นะฮะ ตัวนี้เอ่อการ์ตูนคิเมสึโนะไยบะนะครับ อันนี้ภาพยนตร์ Toy Story นะฮะ อันนี้การ์ตูนนะฮะ ปุยปุยโมคา หรือแม้กระทั่งซีเอ่อซีรีส์คาเมนไรเดอร์ คือจริงๆยังมีอีกเยอะมากเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะ วันนี้จะพามาแกะการโคลาโบครั้งใหม่แล้ว นั่นก็คือตัวนี้ครับ Kingdom Hearts Tamagotchi ครับ ครบรอบ ยี่สิบ ปีฮะ ก็จะเป็น ยี่สิบ ปีของ Tamagotchi เอ่อของตัว Kingdom เกม Kingdom Hearts นะครับ ซึ่งจะเป็นเกมออกแนวเอ่อ อาร์ พี จี หรือ Action อาร์ พี จี ของตัวทาง Square Enix ที่มีการโคลาโบกับคาแรคเตอร์จาก Disney นั่นเองครับ ก็จะเป็นเกมที่มีชื่อดังมาก แล้วก็เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีเนี่ย ก็เลยมีการทำมาเป็นในส่วนของ tamagotchi ให้สะสมกันนะครับ ออกวางจำหน่ายทั้งหมด สอง สีฮะ ตัวนี้คือ Kingdom Hearts Tamagotchi ยี่สิบ ปีนะครับ Light Mode นะฮะ กับกับอีกหนึ่งกล่องครับ คือ Kingdom Hearts Tamagotchi ยี่สิบ ปี Dark Mode ครับ ออกวางจำหน่ายทั้งหมด สอง สีนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะดูไปด้วยกันว่าแต่ละสีหน้าตาเป็นไง สารภาพก่อนเลยนะฮะ ว่าไม่ได้เป็นแฟน Kingdom Hearts เลย อันนี้สารภาพเลย แต่ที่ซื้อเนี่ยเพราะมันเอ่อดูลวดลายบนตัวเครื่องแล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ย สวยอะนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตกรีดกล่องแกะแป๊บเดียวนะครับ กรีดกล่องแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาแกะรับชมความสวยงามของตัวเครื่องไปด้วยกันนะฮะ อันนี้คือตัว Light Mode นะครับ ก็เป็นเครื่องสีด้านสว่างนะฮะ นี่ โอ้ มาเป็นแบบนี้นะ ขออนุญาตหลบกล่องนิดนึงนะครับ Light Mode นะฮะ อันนี้คือตัวแรกครับ นี่ฮะ นามาในแพ็กเกจซองแบบนี้อยู่ในกล่องนะ ก็ที่แกะจะมีเป็นเทปใสแปะอยู่ด้านหลังตรงนี้ มาดูไปด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะมีความตื่นเต้นนิดนึง เพราะไม่ค่อยสันทัดซีรีส์ Kingdom Hearts นะครับ นี่คือตัวสีเครื่อง Light Mode กับแพ็กเกจนะครับ นี่จะมีหน้าตาตัวเครื่องเป็นแบบนี้ อันนี้ผมรู้จักคร่าวๆว่าพระเอกคือโซระนะครับ ตัวนี้ฮะ Kingdom Hearts Tamagotchi นะครับ ยี่สิบ ปีนะครับ อ่า Light Mode ครับ นี่คือตัวแพ็กเกจด้านหน้าครับ มีภาพโซระน่ารักน่ารักอยู่แบบนี้ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ จะเป็นลวดลายแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราแกะมาดูตัวจริงชัดๆกันอีกทีหนึ่ง ตัวกล่องด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ เอาล่ะ มาดูอีกสีหนึ่งนั่นก็คือ Dark Mode ครับ ฮึบ นี่ คือมันอดใจไม่ได้เพราะเครื่องมันสวยอะนะฮะ ปกติแล้วถ้าเกิดเป็นการ์ตูนหรืออะไรที่ผมไม่รู้จักผมก็จะไม่ค่อย เอ่อ ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่ แต่นี่ก็คือส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องของ เอ่อ เกมด้วยแหละ แล้วเราเป็นคนชอบเกมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย น่าสะสมนะครับ ตัวนี้คือ Kingdom Hearts ที่ อ่า Tamagotchi นะครับ Dark Mode ฮะ นี่ตัวแพ็กเกจด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูแพ็กเกจชัดๆอีกทีนึงกับตัวเครื่องหน้าตาแบบนี้นะฮะ อันนี้คือ สองเวอร์ชัน Light แล้วก็ Dark ครับ เดี๋ยวมาแกะดูตัวเครื่องจริงไปด้วยกัน ก่อนที่เราจะแกะเล่นกันอีกทีหนึ่งนะฮะ เอาเริ่มจากตัว Light Mode ก่อนก็แล้วกัน ฮึบ นี่แน่ ก็สะสม Tamagotchi ก็จะมีความเหนื่อยๆหน่อยนะครับ นี่ขนาดเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ทุกเวอร์ชันที่มีการ collabo ด้วยนะ ยังมีตั้งเยอะที่ผมไม่ได้ซื้อนะครับ แต่ก็แค่นี้ยังรู้สึกเหนื่อยเลยนะ นี่แน่ ใครเก็บครบก็จะ เอ่อ ต้องบอกว่าสู้ๆนะครับ มาดูทีละตัวกัน โอ้ เหมือนข้างหน้ามันจะต้องกรีดเหมือนกันแบบนี้เสมอเลยนะ ข้างบนมันจะมีให้กรีด นี่ครับข้างบน แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวลงคลิปเสร็จผมต้องแท็กเพื่อนให้มาดูด้วย เพราะเพื่อนผมเป็นสายชอบทำ อ่า ตัว Kingdom Hearts นะครับ เขาชอบเกม Kingdom Hearts มาก ตัวแพ็กเกจนะครับ หลบไป แล้วก็ตัวเครื่องครับ อันนี้ฮะ เครื่อง อ่า Kingdom Hearts Tamagotchi สี Light Mode ครับ สวยนะฮะ ตัวเครื่องด้านหน้าครับ อยากให้ดูลวดลายความสวยงามว่ามันแบบ โอ้โห สีดูเป็นแบบว่าขาวมุกๆตัดลายสีลวดลายสีทองนะครับ มีความสวยมากแบบนี้ปุ่มนะครับ สีขาว มีคำว่า Kingdom Hearts แบบนี้สวยจังเลยอ่ะนะฮะ นี่ครับ สี Light Mode นะฮะ สวยมากครับ ด้านข้างครับ เป็น body สีมุกหมดเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีลำโพงปุ่ม reset แล้วก็ช่องใส่ถ่านกดสลักแล้วดันออกมานะครับ แบบนี้ฮะ แล้วก็มีตัวที่ห้อยพวงกุญแจแบบนี้นะครับ อันนี้คือสีแรกนะฮะ มาดูสีที่สองกัน ฮึบ นี่แพ็กเกจครับ อันนี้คือสีของ Dark Mode ครับ โอ้โห ก็มีความสวยเหมือนกันนะฮะ สวยคนละแบบนะครับ body จะเป็น เอ่อ ดำมุกนะครับ แล้วก็ตัดสีทองเหมือนเมื่อกี้เนี่ย ก็จะมีความโดดเด่นของสีทองขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ โอ้โห ดูดีมากเลยนะฮะ แบบนี้ปุ่มจะเป็นสีฟ้าอ่อนแทน มีคำว่า Kingdom Hearts อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสีดำมุกแบบนี้ ฟังก์ชันต่างๆจะเหมือนกันนะ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเทียบสองลายให้ดูชัดๆนะครับ นี่ นี่คือซ้ายมือคือ Light ขวามือคือ Dark ครับ ก็เอาเป็นว่าเบื้องต้นเนี่ยก็คือเป็นการเลี้ยงตัวละครโซระจากเกม Kingdom Hearts นะฮะ เข้าเท่าที่ทราบคือแกะมาเนี่ยจะเป็นโซระจากภาคหนึ่ง แล้วพอโตไปก็คือจะไปร่างอื่นๆได้ตัวละครอื่นๆที่มาจากตัวเกม Kingdom Hearts รวมถึงเอ่อจะเป็นร่างของโซระภาคสองภาคสามอะไรเป็นต้น แล้วก็เลี้ยงต่อไปพัฒนาได้มีประมาณเอ่อตัวละครหลักๆที่เปิดตัวมาก็ประมาณ ยี่สิบ แบบนะครับ แล้วก็มีพัฒนาร่างตัวลับได้อีกรวมๆกันแล้วก็อาจจะประมาณ ยี่สิบหก แบบครับ เอาล่ะ เดี๋ยวมาแกะหนึ่งเครื่องครับ มาดูเครื่องสีนี้ก็แล้วกัน สีมุกอันนี้นะครับ ผมดึงเปิดแล้วนะ เริ่มต้นนะครับ มาตรฐานเลยก็คือตั้งเวลานะฮะ ผมจะตั้งเป็นช่วงเช้าก็แล้วกัน แปดโมงเช้านะครับ Kingdom นะฮะ แล้วก็เลื่อนฟอนต์มาเป็น Heart อีกข้างหนึ่งแบบนี้นะครับ Kingdom Hearts มีอะไรบางอย่างบินมาที่ผมไม่รู้จักนะครับ เนื่องจากไม่ใช่แฟนเกมต้องขออภัยด้วย แล้วก็มีโซระลงมาครับ นี่ฮะ ถือกุญแจในมือด้วย นี่น่าจะพร้อมเล่นแล้วนะนะครับ ลองกดดูนิดนึง นี่คือพร้อมเล่นแล้วนะครับ โอ้ เมนูเป็นอังกฤษด้วยนะ อันนี้นะครับ มาตรฐานของ Tamagotchi ซีรีส์ Nano พวกนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือปุ่ม C ตัวนี้นะครับ กดเพื่อเช็คสถานะนะครับ นี่ฮะ เวลาเช็คสถานะและมีความอารมณ์หน้ามุ่ยแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะ หรือเป็นสัญลักษณ์นี้นะครับ ก็คือจะเป็นการแสดง status ว่าค่าความอิ่มหรือค่าความสุขเป็นศูนย์อยู่ เราก็ต้องมีการให้อาหารแบบให้อาหารกับให้ขนมบ้าง เพื่อให้เขาปรับค่าพวกนี้นะครับ ซึ่งอันนี้คือปุ่ม C คือปุ่มเช็คสถานะนะ ถัดไปครับ คือปุ่ม B ครับ คือเช็คเวลา แบบนี้นะครับ กด B เข้ามาจะเป็นการดูเวลาตัวเครื่องนะครับ หากต้องการแก้ไขเวลามาตรฐานเหมือนกันทุกรุ่นก็คือ A กับ C ครับ แบบนี้นะฮะ จะเป็นการกดเพื่อแก้ไขเวลาครับ แล้วก็กดตกลงออกมาเพื่อยืนยันเวลา เวลาก็จะเดินต่อนะครับ แบบนี้นะครับ กด B เข้าไปที่โหมดเวลากด A บวก C เพื่อแก้ไขเวลานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งโหมดสำคัญก็คือการเปิดปิดเสียงครับ กด A และ C ครับ พร้อมกันปุ๊บ กดผิดนะฮะ จริงๆมันต้องกดให้ได้พร้อมกัน อ่ะใจเย็นๆนะ อ่ะ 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 กดไปพร้อมกันอีก เอาเอาแป๊บหนึ่งนะครับ เอ๊ะ ผมควรจะกดไงให้มัน อ่ะ โอเค เมื่อกี้ผมกด C ค้างแล้วค่อยกด A นะครับ จะเป็น on off เสียงของตัวเครื่องนะฮะ เพื่อเป็นโหมดการเปิดปิดเสียงเครื่องแบบนี้นะครับ อันนี้คือโหมดหลักเหมือนกันทุกเครื่องเลยนะครับ สามอย่างนี้ฮะ คราวนี้ครับ มาดูตัวฟังก์ชันนะครับ กดปุ่ม A ครับ จะมี food กับเกมนะฮะ food เนี่ยก็จะเพิ่มค่า status ของความอิ่มกับความสุขนะครับ กดเข้ามาครับ ก็จะมีไอเทมให้เลือกสองอันนะครับ เท่าที่ทราบเนี่ย ไอเทมอันบนมันจะชื่อว่าปาโอโปฟรุตอะไรสักอย่าง ซึ่งผมไม่รู้จักต้องขอโทษด้วย เนื่องจากไม่เคยเล่นตัวเกมเอ่อ Kingdom Hearts นะครับ ส่วนอันล่างจะเป็นของกินนะฮะ ตัวนี้จะเป็น Sea Salt Ice Cream นะครับ ก็คือจะเป็นขนมเพิ่มความสุขให้ ลองมาดูทีละไอเทมกัน อันแรกครับ เพิ่มความอิ่ม นี่ฮะ ภาพน่ารักน่ารักนะครับ ขออีกทีนะ อ่ะ อันนี้นะครับ เพิ่มความอิ่ม อันที่สองเพิ่มความสุขครับ Sea Salt Ice Cream นะครับ แบบนี้นะฮะ เอาละครับ คราวนี้ลองกด C ออกมาแล้วกดเช็ค status อีกทีนึง นะฮะ ก็จะเห็นว่า status ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ไม่มีการหน้ามุ่ยแล้ว ลองให้เต็มๆซิ อย่างอาหารเนี่ยมันให้ได้ถึงสี่ นะครับ ความสุขจริงๆให้ได้เรื่อยๆ ลองกดซิ มีแอพอค่าเต็มนะครับ มีการโฟกัสเข้ามาให้ดูชมใกล้ๆ ดูซิ แบบนี้นะครับ เอาล่ะฮะ นี่คือเรื่องมาตรฐานเช่นกันคือการให้อาหารกับค่าความสุขนะครับ คราวนี้อีกสิ่งหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของมินิเกมครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยระบบพัฒนาของ Tamagotchi นาโนพวกนี้นะครับ ก็จะหลักๆก็จะขึ้นของขึ้นกับค่าของการดูแลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าความอิ่มความสุขนะครับ กับอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยนะฮะ ที่จะไม่เหมือนดิจิมอนก็คือจำนวนครั้งที่เล่นมินิเกมนั่นเองครับ กดเข้ามาที่โหมดเกม มีมินิเกมสามแบบครับ ซึ่งจะมีผลต่อการพัฒนาร่างไปเป็นร่างตัวละครอื่นๆนั่นเองครับ ขึ้นกับว่าเราเล่นมินิเกมไหนมากน้อยแค่ไหน ซึ่งจริงๆมันก็คงมี keyword อยู่แล้วว่าต้องเล่นอันไหนเท่าไหร่เพื่อจะไปร่างไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมินิเกมทั้งสามอันกันนะครับ มินิเกมอันแรกครับ นี่ อันนี้คือมินิเกม Gummy Ship ครับ เป็นการเข้าใจว่าขี่ยานอวกาศกดขึ้นกับกดลง น่าจะเป็นกด A เป็นขึ้นกด B เป็นลงนะฮะ เพื่อหลบสิ่งของนะครับ อึ๊บ นี่ แบบนี้ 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 อึ๊บ นี่ นะครับ เมื่อผ่านได้ครบห้าครั้งก็จะชนะมินิเกมนี้นะครับ นี่คือมินิเกมที่หนึ่ง Gummy Ship ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูมินิเกมที่สองกันนะฮะ มินิเกมที่สองครับ Pink ฮะ Pink Agaricus นะครับ เป็นมินิเกมที่ให้กด A รัวๆครับ เริ่มแล้วนะ สงสัย อันนี้เพิ่งเริ่มกดนี่ เมื่อกี้ยังไม่เริ่มนะ อันนี้เพิ่งเริ่ม มีการไกด์ว่าให้กด A รัวๆนะครับ ถ้ากด A รัวๆสำเร็จนะฮะ ได้จำนวนขั้นต่ำเขาเราก็จะเอ่อเล่นผ่านมินิเกมนี้นะครับ นี่คือมินิเกมที่สองนะฮะ ถัดไปเป็นมินิเกมที่สามครับ มินิเกมที่สามคือ Coliseum นะฮะ กดเข้าไปครับ มินิเกมนี้นะครับ ให้กดปุ่มตามที่ปรากฏบนหน้าจอครับ B ครับ A ครับ บางทีรู้สึกว่าจะมีเบิ้ลด้วยนะ ไม่ใช่แค่กดทีเดียวนะฮะ โอ้เปลี่ยนศัตรูไปเรื่อยๆด้วย A A สองทีครับ เอ ทีเดียวครับ ผมว่าใครที่เป็นแฟนเกม Kingdom Hearts น่าจะแฮปปี้กับการได้เห็นตัวละครที่ปรากฏขึ้นมานะครับ อย่างผมคือไม่ใช่แฟนเกมผมก็เลยไม่รู้จักตัวละครพวกนี้เลยนะฮะ อ่า เรียบร้อยครับ ก็คือสามารถเอาชนะมินิเกมที่สามไปได้แล้วนะครับ มีทั้งหมด สาม มินิเกมให้เราได้เล่นในตัวเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า เรื่องของการดูแลพัฒนาร่าง ค่าความอิ่ม ค่าความสุข แล้วก็ค่าจำนวนที่ชนะในแต่ละมินิเกมนะฮะ ก็จะมีผลต่อการพัฒนาร่างไปนั่นเองครับ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่เหมือนกันในแต่ละรุ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัว เอ่อ เขาเรียกว่า อีเวนท์ที่ปรากฏบนหน้าจอ อยากจะมีพวก Daily Event ปรากฏขึ้นมาเป็นภาพอะไรต่างๆจากเกมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือกดปุ่มอะไรก็ได้เพื่อเพื่อกด อ่า กดยืนยันอีเวนต์นั้นไป ก็อาจจะเป็นภาพให้เราดู cutscene อื่นๆไปด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือเป็น เอ่อ การเป็น Heartless Attack นะครับ ก็คือจะมีการโจมตีมาที่ตัว ตัวนี้ ตัวของโซระ ซึ่งผมยังไม่ได้เล่นนะฮะ แต่เท่าที่สืบข้อมูลข้อหาข้อมูลมา มันก็จะเหมือนเป็นตัว Heartless โผล่มา ก็คือให้กด A เพื่อ เอ่อ โจมตีกลับอะไรประมาณนั้น อันนี้คือตอบชัดไม่ได้ เพราะไม่ได้เล่นเองนะครับ เพราะเพิ่งเปิดเครื่องครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ ก็จะเป็น เอ่อ คล้ายๆ รูปแบบคล้ายๆกันหมดนะครับ ก็โดยรวมแล้วนะฮะ การเล่นตัว Tamagotchi Kingdom Hearts ตัวนี้ก็จะมีโหมดทั้งหมดประมาณนี้ ให้อาหาร ให้ขนม มินิเกม แล้วก็การกดตอบรับอีเวนต์ต่างๆที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ ก็ถือว่าวันนี้นะฮะ พาเพื่อนๆมาแกะ สอง เครื่องนี้ครับนะฮะ ก็จะเป็นเครื่อง Tamagotchi Kingdom Hearts Tamagotchi นะครับ สี Light กับสี Dark นะฮะ ที่วางจำหน่ายครบรอบเนื่องในโอกาส ยี่สิบ ปีของเกม Kingdom Hearts นั่นเองครับ ขอบคุณมากครับ ยังไงก็มีรุ่นใหม่ๆออกมาอีกก็จะทยอยแกะมาให้ได้ชมเรื่อยๆนะฮะ แต่ก็อาจจะต้องเป็นรุ่นที่ผมแบบว่าแอบมีความชอบนิดนึง บางอันไม่รู้จักก็ไม่ได้ซื้อเหมือนกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีนะครับ